ฮัลโหล
ว่าวันนี้สายอะบาย สายยังอะ
นางเป็นหลับหน้าห้องน้ำตื่นสายไง
ออกมาสายอะ
ตื่นสาย
เออก็พอขอบคุณสำหรับเหตุผลว่ะ
ดูดิครึ่งหลังไปหมดเลยอะเป็นอยู่สองคน มีครึ่งหลังอะ
ใครกระเป๋าสีเขียว
มีแคท
เนท
พี่เนท
เรียกกับไอซ์
แคท
เฮ้ย
เออใคร ไอ้สีส้ม
เอา โซเอาไวเลสไบมาทำไม
เอาเหรอ นี่
พี่โซ่คะมีความละเอียดสักเล็กน้อย
ฮัลโหลฮัลโหลอยู่นี่อยู่นี่นะ เอาไปผิดอ่ะ
เห็นบาสจะออกมาพอดีไงหยิบให้เลย
อ้าว เฮ้ยรู้แล้วทำไมเขาถึงให้ใส่สีแดง
เพราะ
แล้วมีเอียงเหมือนพี่ไบร์ทด้วย
อืมใช่ไปได้ใส่กันทุกคนเลยป่ะ
แท็ก
อืมจริง
เป็นเหลือง
โอเค
มันสีน้ำเงินนี่สีแดง
ไม่หรือว่าเออผิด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 เราได้คู่กันเหรอ
อ้าว อ้าวทำไมเป็นมั่ว
ไม่เกี่ยวกับคู่เราเลยนะ
เออ ใช่เป็นคู่แบบมั่ว
อันนี้ไม่มั่ว
ๆอันนั้นก็ไม่มั่ว
เนี่ยเนี่ยไม่มั่วเนี่ยไม่มั่ว อันนี้มั่ว
นี่คือไม่รู้จะคู่กับใครแล้วไง เขาจะจับคู่นี้ไง
ใช่
เอาเหรอ
อ๋อ
ไม่อยู่ตรงนั้น
โอ้
ช็อกโกแลตติดปาก
ขอน้ำหน่อยพี่ไอ้ ดูพี่เนท
เอาอะไร
กินข้าวดิ
นี่อะไรอ่ะ
อ๋อแฮมชีส
อ๋อ
กินนม
ไก่แจ่วอร่อยดี
เออ
ขนมปังอะ
ก็ดี ไปกินเลย
<laughs> ไอพีเค
เหมือนกินไก่พี่แค่อะ
ไอพีเค
ลองท้อง
แฮะ เดี๋ยวติดคอ
เออ
ช้าไปไหมเธอ
Looking for
โอ้ได้แต่งเกงยีนหมดเลยไม่แต่งเกงยีนคนเดียว
เอ็งยินตัวเดิม
เดฟเหรอ
เออกินตัวเดิม
นี่ก็เริ่มเหมือนกัน
ตัวเดิมแต่วีคแรกจะถึงวีคเรียกตัวเดิม
พี่ก็รู้สึกว่าแบบคุ้น
จริง ไม่นอน
แล้วให้เขาเห็นที่สุดตัวนี้
อืม
มันโครง
ฮัลโหล นี่มาทำไม
เออ เดี๋ยวฟันอ่ะ
เหมือนคนแก่เลยจะขยับว่า
เออนะก็จะแบบอ๋ออะไรของมัน
ถอดออกมาใส่นิ้วได้อ่ะ
ไม่รู้
ฮะ
ไม่ฮะแหละ
เอาจริงเหรอ
งั้นเดี๋ยว แคทไปไหว้พระก่อน
จริงเหรอ
ไปเก็บหูฟังด้วยเหรอ เก็บหูฟังตรงนี้ ด้วยเหรอ
ไม่เห็นหายสักทีจมูก ดำ
อืมแกะเมื่อวานนี้อีก
แว่นแว่นในตู้เปล่า
แกะเมื่อวานนี้อีก
ไม่เก็บทำไม
มันหน้ามันไส้มันมันน่าจะออกอะ
หน้ามันใส่
ไม่เป็นไรมันดูเหมือนขี้แมงวันในกล้องอะ เหมือนตอนที่ถ่ายวันนั้นอะก็เป็นเหมือนขี้แมงวัน ถ้าแต่งหน้าแล้วไม่ครบได้
ไอพี่อยู่ในกล้องเป็นไงบ้างวะ
ไอ้ไอ้หู
แต่มันหล่อมากอะ
หืม
สีขาวอ่ะ
อ๋อ พี่เขาเก็บมาจากในห้องน้ำแล้วมาวางไว้ตรงซิงค์ให้ก็เลยโอ้โหพี่เขาเจอได้ไงวะไม่รู้หล่นตรงไหนภายในห้องน้ำอ่ะพี่เขาเอามาวางไว้ให้
นู้น
พี่จะขนรองเท้าไปยังไงเนี่ย
แว่นอะโซ่ อยู่ไหนฮะ เออไม่จะ เขกกระบาลให้
เคยืมป่ะ
เอาละเนี่ย
พี่เค เอาใส่ดิจะสีเหลือง
ไอมีปะ ไม่ไอไม่มีนะ
เฮ้ยในข้อมืออยู่ไหนวะ
ในห้องน้ำ
อ๋ออยู่ข้างบน
แกนทั้งบีกัน
เคี้ยวอ่ะเขาบอก
เจ็บ
ทั้งบีบีกันทั้งเพนบอลนะเคยเล่นแล้ว
ม่วงด้วย
ยิงดะเลยอะไอ้อะ ยิงอย่างเดียวแล้วก็แอบหลังไอ้
ไม่ดู อ่าอ่า
แล้วก็วิ่งแบบ วิ่งบ้างแต่วิ่งไม่ไกลอะ
เล่นเล่นทุกอาทิตย์เลยตอนนั้นที่แบบ
อย่างมันอะ
บีบีกันมันกระสุนอันนี้ไม่ใช่เหรอกระสุนเบือดลม
พวกพี่ๆ
อืม
อืม
ใช่แล้วก็เพนแต่เพนบอลอะเล่น
ไอ
เจ็บ
บ่อยสุด
แรงอัดมันเยอะกว่าปืนอัดลมไง
ใช่ เจ็บแบบปุ๊บ
มันเจ็บ
ไม่เล่นแล้วกับพี่กับพี่
ใส่เนี่ยชุดใช่ปะ
เมื่อก่อนนะสมัยหนังบู
ใช่ใส่
โอ้โห
เยอะ
หนีเลยอะ
แต่ละคนลงมา
ๆซื้อแต่ปืนอัดลม
ใหญ่มากจะบอกชุดใหญ่
หลบหลบ
ปืนอัดลม
มากอะ
ไม่แต่เล่นสนาม
ยาวเท่านี้ก็มี
ของไอ้อะ
มืดอ่ะพี่เค
มันใหญ่แล้วแบบหนักอะ
แต่ละคนโอ้โหมีเลเซอร์ลงอะไรด้วย โคตรเวอร์อะ
ถ้ามันจะเอาจริงขนาด
ไม่แต่มันนะ
เอาจริงโคตรอ่ะ
นั้นแล้วก็
แต่มันมากเลยนะ
พี่เล่นตอนฝนตกอะ ไม่ใช่ฝนตกอยู่นะแต่ฝนเพิ่งตกเสร็จอะพื้นแฉะ
เออไม่อ๋อ
ไปไป ใครยังไม่ไหวอ่ะ
พี่ว่าแล้ว
ตกใจนึกว่าไบรท์อะไร
ไหว้ ไหว้แล้ว
แต่มันนะ จริง
ทำไมอีกอะ
ใส่กางเกงมันโอ้ยเจ็บเลย
พี่เคเอาเทปเสื้อไปด้วย
เจ็บแทน
ของใครไม่รู้
ไม่ให้มันถังละ
พี่ตัดหนังออกไปหมดละ
มันอยู่ลึกเกินไปอ่ะพี่ไอซ์ไม่กล้าจัดการมันหรอ
สวยงาม ของพี่ก็ลึกเท่านี้ตอน
แอะ เออขนลุก
ของพี่ก็ลึกเท่านี้พอตัดตัดไปมันก็ขึ้นขึ้นมา
โอ้โห
แต่มันลึกมาก
ปล่อยไว้อย่างนี้แหละให้มันข้างในให้มันสร้างก่อน
ก็ ก็ปล่อยไงก็ไม่ทำอะไรมันละ
เค กว่าจะมาแพ็คใต้ถุงนะพี่เค
มันสร้างข้างใน
แต่ละชิ้นน่ะ
ก็เก็บไว้กินได้นี่เวลากลับมา
เคชอบเหลือไว้เยอะอย่างเงี้ยดูดิ
เออ
เอาทำมาเยอะเยอะแล้วก็กินไม่หมด
ต้องเสียดายของไหมพี่เค
เอาข้าวมากินหน่อยดิพี่เค
คือถ้าพี่จะแกะครึ่งหนึ่งแล้วเอามาทำอย่างนี้ได้ปะ
พี่เคเอาข้าวมากินหน่อย
ได้
พี่เค
ข้าวอ่ะ
เก็บข้าวมาให้เลย
ก็กินไม่หมดอ่ะ
เอาไปไปมีคนจัดการอยู่ดีอยู่นะที่มีคนจัดการ
อ่ะเอาไก่เลยไป
โซ่นี่กระดูกก็กินดิโซ่
มีเวลาห้านาทีอะ
No
โอ้โห อะไร
จวกครับพี่ไบร์ทพี่ไบร์ทห้านาทีก็ได้พี่
เฮ้ยถ้าไทยต้องแค่เท
ทำไมเทใส่จานอย่างนั้นนะ
เท
พี่ดีใจนะไบร์ทที่ไบร์ทไม่พี่แต่พี่ ไม่มีอะไร
ไอ้ตัวเนี้ยพี่เคพูดเลย
อยู่
ท่ามกลางตะวันทับทอง
เออ
ไม่อยากกินเยอะกว่าเหลือไว้
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
แรงให้มันความลูกค้าติดรองเท้าเสร็จแม่นแล้ว
ไม่อยากกินเยอะ
ชอบจังเวลาพูดภาษาใต้กันเนี่ย
พูดเป็นปะ
อยู่บ้านก็ชอบฟังคนแถวบ้านคุยกันมาก ฟังเปลี่ยนพูดไม่เป็น
มันพรึใช่ไหม
เก็บ
มีอย่างงี้ปะ
พี่ไอ้ท่อน
พันเรือมีนะ
มี
เก็บดาวบนท้องฟ้าก็เก็บดาวมาทั้งฟ้า
อืม
ทำให้เราเจอกันสักทีแน่ทำให้เราเจอกันสักครั้ง
เอาซ้อม
เราโชคดีที่เราต่าง
หากโชคชะตา
โอเค
เฮ้ย
ซ้อมเพลงไทย
กำหนดให้เรา
ร้องภาษาอังกฤษ
ทำไม
รักสามสี่
โอเค
หากโชคชะตากำหนดให้เรา
หากโชคชะตา กำหนดให้เรารักกัน
ถ้าเพลงไทยเดี๋ยวเขาฟังบนรถ
ให้เรารักกัน
รู้เพียง
ขอช่วยเร่งคืนและวัน
รู้ไหมพี่ต้องใช้ซ้อมทางความจำอะ
ได้ไหม
เยอะมากมาก
แค่ต้องคุมสติแบบสุดฤทธิ์มากเลยเพราะเขาเป็น
หรือฟ้าบันดาลให้พบเธอ
ดูเยอะหวานหวานนะหวานหวานอย่า
คนแบบ
เราโชคดีที่เรา
ลืมสวย
เห็นไหมและ
ต่างคน ค้นเจอ
แค่เสียงเดียว
แค่
ขอช่วยเร่งคืนและวันได้ไห
แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอ ใช่
แค่เพียง
ม
แค่เสี้ยวนาทีเหรอ
ๆเออแค่นั้นพอไม่ต้องรู้
ไหม
แค่เสี้ยว
ไหลพี่ก็ อย่าไหลพี่ร้องพี่ก็จะเสียง
ไม่รู้จักเดิม
แค่เสี้ยวถูกแล้วแค่เสี้ยว
ไม่ถูกนะ
โอ้ยไม่ต้องเครียดอะไรแล้ว
นาทีที่พบเธอ
เอาเท่าที่ได้แล้วนาทีเนี้ย
หัวใจก็บอกให้รู้
แก้อะไรก็ไม่ทันแล้ว
โอ้ใช่ในของนี่อย่าเพี้ยนก็พอแล้ว
นี่เอาเท่าที่ได้ไม่ต้องกังวลเลย
อืมใช่ไม่เพี้ยนเนาะไม่เพี้ยนยังไงก็ต้องไม่เพี้ยนได้แล้ว
ไม่ เออใช่ ตาเริ่มตก
แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอ
Come on พี่ใบเสร็จพอดีนะคะ
หลังจากที่มีประสบการณ์ดีที่แล้ว
ซ้อมที่
โทรศัพท์หูฟังดูดีๆนะ
โมวี่คืออะไร
โอเค
แว่นอยู่ไหนอะไรใช้โชว์บ้างของโซ่
อยู่ในกระเป๋าครับ
โอเคดีมาก
เยี่ยมมากค่ะ โซ่
ไอไอไม่ได้ใส่อะไรเลย
ผมเริ่มล้า
เออ
ก็ไม่
แล้วนะ
เครื่องประดับ
ต้อง
หัวร้าน
ตรงเนี้ย
ผมมันยาวไหมเนี่ย ฮะ
ไป
โอเค